อภีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดี
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ในว่าได้ทางฟังได้สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะอภียำกับเมืองไทยอ่ะ
พี่น้องมีเมืองไทย
อ๋อพี่น้องมีเมืองไทยมีตีไหล
มีตี ไหนอ่ะ
ตีไหน
ลืมเย้า
ลืมเย้าเฮาก่อน ลืมเย้าเฮาก่อนนะก็ตอนนี้เราจะมาอุดหนุน
ป้องหกไข่
ฮะ
ฮะ กับไข่เฮาอ่ะ
ป้องไปหกไข่
อ๋อป้นไปหกไข่
ป้นไปหกไข่
หกไข่หูนี่อันเนี้ย
หกไข่
โอ้เฮ้ยนะพี่มีผูกผ้าเกกันเนี่ยนี่พักสัง
เอาอะไรกะจีก็เอาอะไร
อโลมาเจียกะมาเจียกะ พักถนน้อยนี่ยาถลันเตาทำสวนเล็กๆนะ ตัวตีไหนแท่ง
อภิเฮโส
อภิเฮโสอ่ะโอ้ โลให้พะมีเนาะ
พะมี
โอโลผ้าหอมเนาะ เอาไว้กินเอาไว้ขายอ่ะ
ขาย
เอาไว้ขายเนาะโอ้อภินี่มีเงินวะเนี่ย มี นี่ก็เป็นใต้ถุนบ้านนะ โอ้ยดู อภิอันนี้เป็นยัง อุ่มยังนี่
อันนี้ค่ะ
อุ่มมันเฮ็ดเราอ่ะ
ไก่
เฮ็ดไก่อ่ะ ที่ไหนอุ่มเนี่ย
โอ้อันนี้ค่ะ
เออ
หนอทรง
หนอโซอ่ะ ฮัตตัวเรามีวะ
แมงมาแก้เก้า
อ๋อเมียเฉียวอ่ะ
เฉียว
อ๋อ เขาจะแบบหนออะไรนะลองหน่อส้มไว้นะ อร่อยอภินี่ก็ใจวะเนี่ย
อันนี้ก็ปอกเขาให้ก็ให้จินนี่
อภิอัปยาเตโรเนี่ย
นี่ฮะ
เฮาใครต้อยนี่
ให้จินนี่
โอ้โล
ให้จินนี่
เจอ
เขามีให้ก็ให้จินนี่ก็ให้จินนี่ก็เปิดบินเขา
มีสองอันเนาะ แล้วใครอะไรอันเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆอยากได้ของเขาไหม มาเอา
เป็นยังไงอ่ะ
แบบเป็นเขาแบบอะไรนะเวลาตีข้าวนวดข้าวอะไรประมาณเนี้ยอันนี้สวยนะดูเห็นปะไม่มีตาเลยดิ เขายังใช้ ป้อเขานี่ใจจักอ่ะ ใจจักไอ้เนี่ยเนาะ ใจมือหรอเมียอ่ะ
ใจมือเปี้ยดูสองเท่ากันนี่
มีสองกอกแกเฮ้ยนี่
สองกอก
อโลเขาใครหันงาเฮ็ดจืดเนี่ยอยู่เนี่ย อภิโจ้เฮากับต้วยพังหล่อเป็นเฮ็ดที่ไหน <coughs> คือไม่เท่าบอกเรานะคะว่าอันเนี้ยจะเป็นพ่อเฒ่าที่ทำนะคะ ก็จะเป็น สามีของแม่เฒ่าเนาะที่ทำ ดูแข็งแรงนะคะเนี่ย 2,000 จานเอง ใส่อะไรนะคะเหล็กด้วยเดี๋ยวจะอุดหนุนไปเลย
ไทยนี่ฮาซีก็เยอะ
เงินไทยนี่ฮัสซี่เอ
อาจารย์เนาะ
แล้วอ่ะพี่หูจักเงินไทยกันเนี่ยนะ
เอ้ ย ใจอ่ะ พี่ได้ฮูเจและแซวกันนะแน่
แล้วเซล
เออ คนฮูจังเงินไทยนำเงินไหนกันแน่
อันน่ะ
50 บาทว่ะ
50 บาทเนี่ย เขาเคยหันเงี้ยนี่เป็นเฮ็ดจืมหัวเนาะ
จะใครลองเฮ็ดด้วยจ้ะ
แข็งแรงเนี่ยแข็งแรงนี่
เจอ
เดี๋ยวซื้อไปกวาดบ้านกวาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันแน่นมาก แน่นมาก
เฮงไงใจนี่เอาลิ้เฉยเลยเฮ้จีนี้ก็ใส่เลยเฮ้จีนี้แทง
อืมเดี๋ยวอุดหนุนเขา อ๋อ
อ๋อ อ่ะป้อกันแล้ว
คุ้มแล้ว
阿婆加金钱吧，加
ก็กินแค่
金钱，嗯。
มันจะกินแขกเนี้ย
แข็งแรงนะดูเห็นปะเขาใส่เหล็กด้วยปกติอันอื่นเราจะไม่เห็นนะเขาจะเอามาตากไว้กันเนาะ
อืมอืมอืม มันจะไม่หลุดมันจะไม่หลุดง่าย
อันนี้มาเฮ็ดนี่มาดีก็ป้าก็ออกไป
อืม
ป้าก็ออกไป
ใช่ใช่
<laughs> ป้าก็ออกไปเอ่ย <laughs> ว่าเราตากไว้น้ำไหนเนี่ย ไม้กวาดนะคะไม้กวาด จะใช้ของธรรมชาติล้นๆเลย ป้าที่นี่เนาะ <laughs> ตีฮันกับใจที่นี่อ่ะ
ที่เขาใจเฮานี่มีสี่อา
มีสีอาเหรอ
ที่นี่อาหนึ่งเอตาเนื้ออาหนึ่งเอตาเฮอสองอาเอ
อ๋อโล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 ใจยูใจยู <laughs> เฮ
ใจอยู่สี่อาเกเฮา
โอ้มีซีอากันอืม
สีอากันนะ อ๋อ
ตาในสองอาตานอสามอา
ก็เก็บมาตีหนึ่งร้อยอ่ะเนี่ย
โอ้ไก่ไก่น่า
ค่ะ
โอ้ ปั๊มเจ๊เจ๊เจ๊ไป
ฮะ
对路哈里哈里的哈，我起来个八点点呐，
ห้างเลียวห้างเลียว
ป่าไม่ก็ต่างมาแค่นั้นเนาะ
喏，哦。
อันเป็นย่านเปิ้นกระป้อระผงดำๆในอันเนี้ย
ใจไงเหมือนกันนั่นนะ
มันใจแค่หนอ
ปัดสองอันมือเร็วกันก็ <laughs> ซื้อสองอันอันนึงกัน
<laughs> เอามือที่ห้าก็เปิดซื้อเนี่ย
อารมณ์คือเฮากับขายฮะ
<laughs> มาขายนะเอามือก็เปิดเอาฮะว่ะ
สุดท้ายแบบเฮาอันนึงก็คือพ่อเมื่อ
อันหนึ่งสองเหก
อันนึงสองเฮเฮากับขายอะไรก็คือ
อันนึงสองเฮงอ่ะ
มัว
อำมัว รถใหญ่มาแล้ว
<laughs>
เอากับสองอัน
เราต้องรีบ
แล้วก็
จำหอมจากออกแล้ว
แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวรถออกไม่ได้อ่ะ
พี่เอากี่อันนะ
เที่ยวอันนึง เอาละ
เอาสามอันก็ได้อุดหนุนไม่เท่า
ใจไม่เท่าเนาะ
ใจไม่เท่าอีน่ะไม่เท่าผมใจเท้าโลก
ใจเท้าลูกคนเท่ารู้เนาะ อาศัยหูสิไปนี่
อาจารย์เขาสิมานี่
อ๋อ
呀，听得有啦。
อ่ะ เอาสองอัน
เออเออเออ
เอาเพียงอันนึง
อยู่ดีนะน้ำเนอ
อ๋อค่ะ
ยินลีน้ำน้ำเนอ ด้วยเนอแถวปองเข้ามาทางเนอฮะติมาแอว
ใจอ่ะ
เออเออเออ
เนอ ถ้ามาแถวปองเนี่ยคือปะเทาเฮ็ดยานี่เฮาน่ะ
เฮ็ดยันเนี่ยเออ
เออลูกแข็งแรงเต้นนะนี่น่ะ
เปียดีไหมคือเปียเต้เนี่ยแข็งแรงเต้แต่เนี่ย
เออ จ้าเออจ้าเออพูดใจด้วยเลย
โน่แข็งแรงนี่เนาะ เดี๋ยวเอา
อ๋อ
ไหลปอนี่สู้ละมาเอลเยตะโกเยตะโก
เนี่ยเอาเล็ก ใส่ไว้อ่ะเนาะ
เยตะคุณน่ะ
เปิด เออก็เอลมีเออโอ้เปิดเฮ็ดที่เข้มไปเร็ว
ฮะ
เออเปิดอ่านน้ำนี่มาอ่านน้ำที่นี่ก็เอออยู่ที่เวก็
เขาบอกว่า
โอ้
มันทนมากเนี่ย
ฮัตติมาเนอะ
เออ
ทำมือกันน่ะ
เออเออเออ <laughs> ไม่ปีเนี่ย
ใช้ได้1 ปีออก
นับว่าเขาก็เอาที่นี่ก็เอาเขาก็เอาที่นี่
อ๋อ
หมอให้ปะเท่าก็
อาฟี ว่าจะเนอะติดตามน้องแป้งพอง
หมอว่าเนี่ย
หมอว่าแน่หมอว่าแล้วว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมอว่าลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณครับเลยนะ โอเคเมื่อเนอยินลีเนอ
บ๊ายบาย
เยลีน่าหนาวนา
ยินลีน้ำน้ำเนอ
เมื่อเนอ
ดูได้ไม้กวาดกลับบ้าน <laughs> 3 อันเนอเท่าไรเนอ
ต้องเป็น
อ่ะ
มันต้องสะอาดแล้ว
บ้านต้องสะอาดเพราะเราตอนนี้
เพราะเราตอนนี้เราซื้อไป
เราต้องอุ้ยเราอุ้ยแต่แล้ว เราจะเอาไม้กวาดนี้ไปกวาด ขอไม้
เจ้าค่ะอ๋อ
เพีย อ่ะป้อที่ในเป็นไผ่เฮ็ดนี่เขาใครกับตัวอ่ะ อันนี้อ่ะไผ่เฮ็ด
อันนี้ว่าเมอร์เฮ็ดเนี่ย
มันจะอันก้นเฮ็ดไหมนะ
Kohemena mayuruk ka LT no taya.
ฮัลโหล
อ๋อ
ไปเราจะขอไม้เขาไปสักอันหนึ่งแล้วก็ไปเขี่ยดินกันเถอะมันจะขอบคุณเขา
ใช่ใช่ อ๋อ เราจะทำใจ
คือตอนนี้นะคะรู้สึกดีใจมากเลยคือเขาเขี่ยดินให้เราอะค่ะไม่ใช่เขี่ยให้เราเขาก็เขี่ยอยู่แล้ว
ใช่เขาก็เขี่ยเขาตอนนี้เขาเขี่ยทางให้เราอยู่
แต่ว่ามันจะสูงมากเลยนะคะ
เฮ้ยรอดใช่ไหม
เดี๋ยวไปเขี่ยตั้งนานอีกนึงเลยว่าตั้งใจมันเตือ
อ๋อ
เดี๋ยวฮัดดิกระจ้อยซื้อเด้อ
เอาค่ะเอาค่ะ
อันนี้ปลาเล่งมาเฮ็ดอ่ะโอ้ยรถมา
เออปนี่มาเฮกะ
เอารถตีถอกที่ไหนมูนอ
อำปถอดีนะแกค่ะ อ๋อกันนะเนาะ
กำนะเขาใจมันรถเขาแต้มเลยอ่ะมันเตอตั้งใจดิมาไกลเขามาดิ
อ๋อ
เต้ตั้งนาเขาแล้วขุดลิ้นกันเซ็งว่าเดี๋ยวเต้แล้ว
เขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไม่มาถึงมาเขี่ยเลยอ่ะอ๋อ
เออแล้วกันละ
คือในใจพี่ขอดูไม้สักนิดดิเอาแบบไหนมา คือดู เหมือนจะไปตีหัวใครเลย
เราส่งไม้มาเราจะมา
เอาพื้นเข้ามาเพื่อที่จะไปอะไรนะคะก็อันนี้เป็นขากลับแล้วนะคะ
ไม่
อ๋อก็อันนี้เป็นก้นในวานมาจอยเนาะ อ๋อก็
ค่ะ
เอาลินที่ในวานมา
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะเฮาใครเฮาติดกับแอลถ้าจอมสนุกนะ
อ๋อแต่สองคนนั้นนะ
ถ้าได้เข้ามาไหนกันเด้อ เป็นลิ้น อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
เออมีแค่นี้
เดี๋ยวเขี่ยตรงอันนู้นไปนิดหนึ่งก่อนเนาะ โอ้โห ดิน โอ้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 หลุดลูกแม่ เอาละ
来呀，唔得。
อะไรอะไรฮาติการเนอะต้อยปันทับพองเนอะ
เอาค่ะเอาค่ะ
โอ้ลูกอ่อน
เอ้ยรอดใช่ไหม
รอดอยู่
เขาส่งมาทาง
โอ้ อันนี้รอดค่ะ
โอเค อันนี้รอดแสะรู้สึกว่า ใจหาย รถข้างหลังก็มาตามมาติดๆรอดรอดรอด
เสียวมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่
ดีนะไม่ตอนเช้าเรามาแบบมันเช้าเกินไง
ใช่เขาก็ยังไม่ทำงานกันไง ตอนนี้เขาลงมือ
คือแบบมีแค่ตรงนี้ใช่ปะ
เออ ก็เลิกกันแล้ว
ไม่รถเราเตี้ยด้วยเลยเรื่อง ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
พ้นแล้วจ้าแม่เอ้ยโล่งอกไปสักที
เอ้ ย เอ้ย
ขอบคุณค่ะนี่ไงเราถึงตรงน้ำนี่แล้ว
ใช่เนี่ยขอดู
ไปแล้วค่ะ
ขากลับหน่อยน้ำเหมือนเดิม
คือตอนนี้นะคะหลังจากที่เราออกจากที่หมู่บ้านอันนั้นมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย จะกินร้านนี้ก็ได้ร้านนู้นก็ได้นะคะจะเป็นเราจะรับประทานอาหารเช้ากันอยากจะนั่งร้านไหน ร้านนี้ร้านนั้น ไปนู่นก็ได้เนาะไปเพราะว่าเขาไม่มีแม่ค้าตรงนี้ โอเค ขายข้าวซอยอ่ะ ไรเอาอ่ะ ไรเอาอ่ะ ข้าวซอยขายจื้อหือ วันห้าปากอ๋อวันห้าปากหรือวันเฮง <laughs> ประมาณ10 บาทหรือ20 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากัน4คนเนอร์ อ๋อน้ำอย่างนี้น้ำเนื้อหมูอ่ะ น้ำเนื้อหมูหมอคายอยู่อ่ะนี่อีแม่ขายอ่ะ หมอคายอยู่ น้องเปิดตัวรู้ใครตัวอ่ะโอ้หมอใหญ่ๆเนาะ โอ
มี
้
มีอย่างใกล้ๆไหน
น้ำเนื้อหมูนะคะเดี๋ยว
มีเนื้อหมู
น้ำมันขอจัดไปเลยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยข้างทาง
เอาเลยเอาเลย
มา จัดตรงนี้นั่งเนี่ยแหละ
นั่งนี่แหละ เอา
อ๋อตังมีทางอันเนอะน้องยศตัง
มี มีแพทโทกอะ มีแพทโทกไงข้าวซอยโยโย่ เอาหังเอาอะไรเอาอะไรเอากินอะไร แล้วแพทโทกอะแพทโทก
มาก๋วยเตี๋ยวได้แล้วโอ้ยินดีค่ะ เป็นชิ้นไก่ชิ้นหมู หมูเนาะน่าจะเป็นหมู
อ่าใช่
ตีในรถเท่าเฉียวอัน
กินก่อนไหม
น้องตุงนั่น <laughs> มั่วนะว่าเข้ากันนี่
ลองอ่ะ อ๋อฮะ
โอ้อันนี้เป็นน้ำอย่างเนี้ย น้ำจัง
น้ำจัง
เหมือนอ่อนๆไว้เนาะ
นะ
ใส่พริกเติมพริกนิดนึงนะคะอุ้ยนี่เป็นคนเขาล่องด้วยนะ อุ้ย
เออใช่
อุ้ยพี่นุ่นเป็นร้านค้าเล็กๆนี่ขายยังไงพวกนี้
ขายยา นี่นะมาถึงแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อน
มาปรุงเครื่องก่อน แล้วก็กินหิวมาก ตอนนี้หิวแล้ว
ไม่มีสาวด้วยนะเนี่ย
นี่นะคะนี่ของหนู
พี่สาวเหรอ
ข้าวซอย
ที่ตลาด กัดบุ้งนี่ไม่มีข้าวเหนียวแบบนี้เนาะ
เออเนาะไม่มีเนาะ
จะมีของกินข้าวคุณถั่วอะไรบ้านๆอย่างนี้
ข้าวซอยก็ไม่ค่อยเห็น
ตอนนี้เรามาถึงกัดท่ายแล้วนะคะเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีกัดนะเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันกัดด้วย ถ้าวันกัดเขาถึงจะมาขายของ โอ้อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
อร่อย เนาะอืม
เนาะ น้องทำเก่งนะเนี่ย
อร่อยมาก แต่ว่าน้ำมันก็ เข้มข้นอร่อย
เข้มข้นนะคะ ร้านเล็กๆนี้ขายอะไรไม่รู้นะ
อืม อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ยเหมือนจานนึงจะไม่พอแล้วเนี่ย
ถ้วยหนึ่งนี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้น้องบอกว่า500จาร์ดนี่คือแบบ
ใช่เหรอ
ต้องเพิ่มอีกแล้วแหละ
ใช่เหรอนี่
ลองถามอีกรอบ
เอออันนี้โอ้หวานมันก็หรือมัวเนี่ย อ๋อ1,100จ้ะ
อ๋อ1,100น้องใส่ให้1,000แล้วพี่ต้องกิน2,000แล้วแหละ
อืม มันก็ว่างั้นเหมือนท่าทางจะไม่อิ่มเลยอะ
อืม
ว่าอร่อยแล้วไง
เห็นเหรอ ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อร่อยอร่อย
ทำไมถุงมา ชุดมาเลย น้องชุดมาเลย
เดี๋ยวอะไรเอาอะไร ใส่อร่อย
นี่เป็นอีแม่กะ
เออใจ
อ๋ออินดอกอ๋อใจอะอ๋อว่าอินดอกนี่หมอขายกันนู่นอย่างเงี้ย
หลาน หลาน ใจหลาน
วางมาแล้ว
<laughs> เป็นร้าน
หลานนี่กับจาน
อ๋อก็ตีวัดเป็นแห้งมุนอหันเป็นเฮ็ดไว้นั่นนะ
ดีวัดเลย
กระทายเนี่ย
มันแจกเงินในวางเงินอย่างงง
พี่ก็แจกตังค์เมื่อกี้เราน่าจะเข้าไปเนี่ย
เราต้องไปแล้วนะ นี่ เราน่าจะเข้าไป
เงิน เงินปั่นยืมเยอะอาตุยาเยอะ
โอ้
อ๋อ
เราก็คิดว่าเขาแจกเงินนะ อ๋อ
โอ้คงต้องกินอัน อีกจานแล้วนะ อร่อย
เมื่อวันไหน
เส้นก๋วยเตี๋ยวนิ่มนะ
หนอ
ค่ะสมมติค่ะปลาอ้ำ เอาปลาเมื่อว่ะ
โอเคหลังจากที่เรากินรับประทานกันเสร็จแล้วเนาะ โอ้ยนี่ไข่ยังนอ ไข่สังค่า ไข่ข้าวมันถั่วลองกินอีกไหมพี่ยังไม่อิ่มแน่เลยหนูคิดว่า
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมใครว่าย้อนตัวอีกนึงเอาเราผูกพักสังเนี่ย
วัดเขาน้อยใช่ไหม
พักถั่วน้อย เอามึงไกกินข้าวซอยตีนานอ๋อ
อ๋อ
<laughs> โอ้ลูกผูกเป็นสวนทั้งก้อยอะนี่
ได้ค่ะ อ๋อผูกข้างกล้วยกันอ่ะ
ผูกทั้งก้อยมีผักกาดผักหอมกระเทียมโอโลโลส่วนใหญ่อะนี่
ต้องดินดีเนอะน้ำมันดีอะด้วยรู้เออ
พื้นที่แบบดินดีมากเลย
ดินดีมาก
ดินจะเป็นสีดำนะ
เข้ากาบเลยค่ะเอิญ
ไม่ไหนโอ้ต้องปุ่น
เมื่อเข้ากับด้วยค่ะ
แอวอะไรวะ
เข้ากับ
อ๋อ
<laughs> เขาแอวโซนเขา
แอลโซนได้ว่าวะ
สวนไร่ข้าวโพดไป
ใช่
อันนู้นดูมีสตรอเบอรี่ด้วยนะเนี่ยขยันนะเนี่ยไม่ธรรมดาคนที่นี่
ใหญ่ก็เหนือผูกจี้กับนั่น
เจ๊ได้เจ๊นะปี
เขากราบ
ก็เลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยวเสียวเลย
เมียวเหลียวเนี่ยมันเปียวโอเห็นไหมคนที่นี่เขาขยันค่ะดูมีถั่วสั้นถั่วยาวโอ้ย <laughs> ไม่สมคาย้อนถ่ายอินจังไร ต้วยเลยต้วยเลย <laughs> เขากราบนิ่มขายเด้อ ไปไล่เด้อ โอ้ข้าวโพดข้าวโพดจะเรียกว่าข้าวกราบเนาะ
เดี๋ยวค่ะมันถึงหลุมยินน่ะ
ตึกหนุ่มกันนะเนาะ
เพียง ผักเรือนนึงจ้ะ
ทั้งผักเลินก็ประมาณอีก15 วันนะคะครึ่งเดือน เราจะลุยในสวนเขาเลยค่ะดู
ย้อยมันนั่นดึกค่ะโอ้ยย้อยตัวที่ย้อยมันนั่นก็ไร
ฮะ เออ
อ๋อ ฮัลโหลเตอร์กล้ากินข้าวซอยมากันเลยโมตีซื้อผักกาดข้าวกาดไปก่อน <laughs>
ดินดี
พี่เดินไปก็ได้นะ
เออกลับไหม
อ๋อไปดูเขาเก็บถั่วเอาไปขายก็นี่
นี่เป็นโถอ่ะ
ถั่วสั้นเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ผักกัดหมอกอะผักกัดปี
ผักกาดเปีย
ผักกัดปีเอาลงมันใกล้แค่นี้
จีหมดเนาะจีไม่
ทุกอย่างครบวงจรเลยไม่ต้องซื้อมีแต่กำไร
สัตว์ตอไข่จ้อมโหงอ่ะ
ไม่ต้องออกทุน <laughs> มีแต่กำไรนะคะ
นั่น
ฮัลโหล
ดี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 
อันนี้มัน
อัน มันก็อีน้องมาเป็นเฮ็ดสัตว์นะเป็นเฮ็ดตั้งนี่เนี่ยเข้ากันนะ
ขาดฮะ
เป็นเฮ็ดอยู่
กล้วยอ่ะ
โกยอ่ะ อ๋อเฮ็ดเป็ดเฮ็ดซาจังเนี่ยนะ
ก็แต่ว่า สว่างในมันห่างอีกนึงอ่ะ เนี่ยไหนคือจังไหน
อ๋อ
อ๋อเฮ็ดสัตว์อ๋อเฮ็ดซอง
ช่องอันหับการนั่นนะ
เฮงเฮ็ดสร้างหับกะอันห่างห่าง
อ๋ออันเล็กๆจะไหนเมีย
เรียกเนี่ยก็มีเนี่ยนะก็
อ๋ออันนั้นเป็นเขาเฮ็ดนะเนี่ย
อันเรียกเลยนะก็มีกัน
โอ้ใครกระต้วยเขาไหลวะผมเนาะ
เขาอยาก เขายังเฮ็ดขายเหรออะไร
อ๋อ
ก็เท่าอยู่
ขึ้นกับตั้งเหนือเข้ากับที่หอมเพื่อนเนี่ย
มีความในส่วนนี้
<laughs> เก่งใจอะไร เดี๋ยวไปเข้ากับตัวโอ้
ใจ ใน เป็นไม่ก็เป็นผักกาดปีได้ใช่
ผักกาดปีกันน่ะเนาะเดี๋ยวตีกระต้วยเป็นสารอันนั้นนี่
อ๋อเหมือนในชันหัวมาเหมือนในเนี่ย
อะไร
อ๋อ
มุกแปดมาก
อีปีเป็นก้นกระทายนี่อ่ะ
ใจค่ะ
ถ่อมน้ำเสียงอ่ะใจเง่นี่
ตั้งลายเชียว
อ๋อลาเชียวกะแล้วว่าน้ำเสียงไม่ใช่ฟังสำเนียงละ
โอ้ว่า ใจ
ไม่ปกติก็น้องแป้งก็ไป
จะคนที่ในเป็นคนเที่ยว
ค่ะ
ลาเชียวอยู่นี่ไง
พอมาเซเสียงแบบว่า
อันนี้ผักกาดน้ำมันน่ะ
ไหนอะ
อ๋อผักกาดน้ำมัน
อันนี้เป็นห้องหลอกไม้ทางที่ไหนอ่ะ
บอกหวานนี่น่ะกำไตเขาก็
ก็มันปีในมืออันกอเขาขายนั่นมันได้หลอกเล็กๆได้อ่ะเป็น
เจ้
อ๋อ
ซอยขึ้นกะ ไม่ทำหลอกใหญ่ๆเปียวโหงมาเวินเอาดังสีปองมาขายและซื้อมา
อ๋อ ใจเอาเหมือนตั้งเฮิรนยิ่งเขาก็ปลูกไว้นำอยู่แต่ว่า
อันนี้เป็น
มันจิบเก้าอ่ะ <laughs> คือมัน
ใจปุ้มเอาโหงไว้ในหายแปดทั้งกล้วยอ่ะ
ใจอ่ะมันหายทีเดียว
หายทั้งกล้วยอ่ะหายแปดอ่ะ
อันนี้เป็นผักสลัดเนาะ
สลัดอุ้ย
ผักสลัด
สลัดนี่เดี๋ยวอ่ะ
หิวเมี่ยงปลาทูขึ้นมาทันทีเลยจ้า
มือว่าเนี่ย
ปลาทู
มือว่าปีมันตันหนาแล้วปีโลกกับใช้ได้นั่นจริงๆเลย
เออ
เอาหางแบบ
เอาโลมะเขือ
โอเควันนี้นะคะก็หลังจากที่เราเนี่ย
ลูกปีปีเตะเตะใจเป็น
ยาว
ซื้อไม้กวาดแล้วก็ออกมาเจอถนนแล้วก็
ไม่เป็นหรอก
มากินอะไรนะคะ
นี่
อ๋ออัน
มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาชมบรรยากาศที่คนที่อยู่ที่ใน หมู่บ้านกะท่ายนะคะพี่เขานี้เป็นสาวลาเซียวนะคะเนี่ยจื่อยังน้อ
เป็นสาวลาเซียวอ่ะ
นั่งเสียงค่ำ
อันนั่งเสียงค่ำค่ะลาเซียวนี่อยู่ปอกไหนมั้งเนาะ
ไม่หลอกไม่
อ๋อ
ลาเชียวเมืองใหญ่ก็บอกสาม
เมืองใหญ่อ๋อเมืองใหญ่อันกะตั้งอัน
เชนบีนั่นน่ะ
เซนวีเมืองซูนั่นน่ะเนาะ
เมืองสูก็เมืองใหญ่ฮะ
เมืองใหญ่อ๋อ
เมืองสูก็เมืองใหญ่เมืองใหญ่ก็ขึ้นลาเชียวี
ม ลูกยิงสาวอ่ะที่บนติกเอวมีน้องยิงสาวอ่ะเนี่ย
น้องยิงมี
<laughs> มี ว่ะใจปกติอะเอาละจ้า
หลานใจก็มี
พอแล้ว
อันนี้เป็นหลอกไม้นะ
<laughs> พอแล้วอ่ะ
อ๋อนี่หนองไม้
มันได้ใหญ่มากขนาดไง
อะโล
ถ้าหลอกมาในไม้เอาเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออ๋อ
กันนี่อีกเนี่ยเอาไว้
ช่องเลิน
เอาสองเลิน
แทงช่องเลิน
เอาสองเลินเนาะเอาค่ะ
แทงช่องเลินในตีขึ้นมาฐานะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้เป็น
หลอกมัน แต่ว่า
ดอกหมีเมี่ยวนั่นกะ
หลอกเมเมียว
เห็นไหมน้องแป้งนี่รู้จัก
ตั้งปุ่นเขาใน
หลอกเมเมียวหลอก
กันว่า
ห้องสังเมเมียวป้านเนี่ย
เมเมียว เมเมียวป้านนั่นน่ะเนาะ
ใจเอาอ่ะ โอเค
ฟังจังไหนว่าที่ไหนกัน
ที่นี่ก็เป็นห้องหมอกหมีเมี่ยวกันน่ะเนาะแต่ว่าเมืองไทยนี่เมี่ยว
ก็ถามคนเขาในคนเขาผมว่านะเนาะเขาก็ว่าหลอกไม่เนี่ยเยอะหมดว่ะ
ใจเอา เฮ้เขาออกทางนี้แล้วเนอะ
ออกไร มีหางทั้งในมีหมอกที่เกี่ยวอ่ะ
นี่แต่ใกล้ใกล้ไง
ไม่ โอ้ย
ในเฮือนวะเนี่ย
ใหญ่มาก
อ๋อเฮิรนก็โอ้จำกันนะนี่โอ้ยรวยนะคะเนี่ยรวยนะคะเนี่ย
ฮัลโหลเนาะตกลิ้นก็กังไปเจอ
ใจอ่ะโอโล
เข้ามาเลย
แล้วค่ะ
ที่มาเฮ็ดไปไหนอ่ะ
ใจว่า
อ๋อ
เออ
นั่นในเขาปลูกไว้เพียง
เข้ามาเป็น
ใส่มาละขึ้นมาละแค่เข้ามาละ
มีตั้งนี้
นั่นน่ะเยอะอยู่แค่นั้นหมอ
อ๋อน้ำบดตอกอ่ะ อยู่ตั้งน้องเต้ยกันไรเนี่ย
อันปามเฮียนันกล้วยเอออันกาวเฮียนันกล้วยเออ
อ๋อเขากับเต้ยกันป่ะนั้น
ยังอ่ะ
ไปดูก่อน DIY ชอบแบบนี้
เข้ามามันเป็นหาง
ห้ามถอดแคบอะไรฮะนี่
อย่าไปถวดใจแค่ปีมันเปะแห้งไปอยู่ในโซนเนี่ยมาเจ้าใส่มานะ
อ๋อ ป้อเป็นเปิดตั้งเป็นเนี่ยเขาที่ไก่เอาเมืองใหญ่นะ
ออกค่ะ มาค่ะ
เขาติมาติดต่อเกินมีหลานใจเนี่ยลูกใจน้องใจ
น้อง นี่หลานใจได้กันชิบอ่ะ
เอาตั้งซิปก็ ใหญ่เอาเนี่ย พี่ลองดึงนะ
บ้านเขาแล้ว
DIY
เฮ็ดทางกล้วย
นะเนี่ย
อ๋อ
เฮ็ดทางก้อย
ปีใจเหมือนเจ้าเฮ็ด
โอ้โหดูไอเดียดีนะคะเนี่ยดู
อ๋อ
เฮ้
โอ้ ออกตรงนี้
ออกทางนี้ออกทางนี้
เห็นปะ ออกตรงนี้
เฮ้ยดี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 
อันนี้เลย
สาวเมืองนะคะวันนี้สาวเมือง
เออไม่เคยเห็น
พาสาวเมืองเที่ยวนะคะนี่
อันนี้มันได้ออกเป็นแห
เอ้ ยดูดูดู
ดู
มันหลอกแห้งน่ะ
อืม
ลองแค่
ที่นี่นะโอ้
ว้าว
โอ้ยน้ำใส
อุ้ยใสใสเนาะ
เนาะ
อะโลใกล้เนี่ยเนี่ย
เฮ็ดทางกล้วย
มีลูกหลายก้อนนี่
ก็อันป้ายเสียงว่าเจ้ายิ่งไงใจนั่น
ไปแสงนั่น
ดึงอันนี้
โอโลกุศลเลียเนี่ยมียิ่งไงจ้ะ
ซอยเสียงผู้
ซอยแสงผู้อโลจือกับพวกหังลีหนาวอ่ะ
อะโล ซอยแสงผู้เนี้ยอะโล
ซอยแสงผู้
ซอยเสียง
จือก็หังลีอ่ะเนี่ย
ซื้อหังดีเต้แน่
ก็ต้วยที่อันนั่นแหใส่ยะ
ในวันนั้นน่ะเนาะ
อันนั่นก็ได้มีนักขัดเนี่ยมันมี
จำจือจำลุกวันนั่นน่ะเนาะ
ตีผ้าอันเขาเรียกว่า
เอาโลอีนายเฮ็ดโซน่า เฮ็ดโซนสังคา
ก็อันเป็น ปออันเป็นปอเจ้านี่น่ะสามช่อง
อ๋ออีลุงอ่ะอีลุงเฮ็ดซองเฮ็ดกล้วยเฮ็ดสังอ่ะติมาถ่ายวิดีโอเน่
ฮะ
ฮาว เฮ็ดใต้ลางเกยอ่ะ
แต่เฮ็ดใหม่ๆได้เต็มมี
มาถ่ายเลยโอ้ยไม่เท่านี่ใจลีหนอ <laughs> เฮียง ไม่เท่านี่ตึก
อันตึกเฮ็ดเนี่ยมีอันนั้นเนาะ
แข็งแรงอยู่อ่ะ
เฮ็ดเดียวแกมีเนาะอันลุงตึกสารที่ไหนมีเนาะ
ตือเฮ็ดเเฮ็ดเยอะ
นู่นคุณลุงกำลังนั่งซานอยู่นั่นมีลูกสาวมาด้วยนั่นนะ
หลานยิ่ง
โอ้หลานยิงรูพักถนน้อยยังสูงแต่ละนั่น
อันนั้นเป็นอันเป็นกินเนออันกินหน่วย
กินเนอะ
กินเนอ อันกินหน่วยอันผ้าผิวร้อนนั่นน่ะ
โอ้ไปเราจะไปแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นบ้านไม่เท่าแล้วยินหลีค่ะอโลเฮิรนก่อนตัวมันใกล้น่ะตัวจำนี่ก็ผูกสังมอละเนี่ย
อ๋อ
ปีอังใส่ผักกาดปีทั้งนั้นอะไรใส่ตัว
อาโลติลินในเตียมเมียติลินเตียมเมียน่ะ
ฮัลโหลตอนนี้เนี่ยบันทึกหายใจเย็นเนี่ย
ดูหัวเบียด อยู่ในสวนนี่นะ
อาโลโล
เนี่ยไม่ตัด
เพื่อนก็หาหังก้อย
เพิ่นก็ตัดมา
อ๋อกะตัวอีปลาเกินนะยินหลีค่ะไอพี่เมื่อจ้ามา
อะไรค่ะ ปิ่นกาปีอันเพิ่นมาสั่งพักผมไปยาวเจอ
อ๋อดูเห็นพี่คนนี้ขยันมากเลยนะคะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาด้วยนะคะวันนี้ถือโอกาสพาเพื่อนเที่ยวแล้วก็ ขอดูคนที่นี่ที่อยู่ที่ในหมู่บ้านกระท่ายนะคะโอเคตอนนี้เราไม่เจอ เดี๋ยว เมื่อกี้ที่เราเห็นตรงรั้วไม่เท่าบอกว่ามาต้วยอะไรลูกล้านวะอ๋อ แล้วใครไรอันเป็นเล็กๆแก สักใครถ้วยมือเป็นถ่ายมือเป็นเฮ็ดนั่นน่ะ
มาเป็นสารนั่นน่ะเนาะ
เออ